หากลืมฉัน
สวัสดีครับวันนี้มาชมรีวิว
ได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป
ตัวเครื่องเสียง Sony กันนะครับ Sony MHC V7770 นะครับเป็นตัวรองท็อปของ
ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ
VX700 AV นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ 5.0 นะครับ ในโหมดฟังก์ชัน CD นะครับ เพิ่มติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป aux ข้างหน้าข้างหลังใช้งานได้ปกตินะครับ FM สัญญาณชัดเจนติด stereo ครับ สามารถล็อคคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมดใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ volume ดีไม่รวนนะครับ panel สไลด์ใช้งานได้ปกตินะครับ เปลี่ยนสายพานให้แล้วนะครับ ภายในซ่อมบำรุงให้แล้วอย่างดีนะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้จะไม่แจ่มมากนะครับ จะประมาณสัก 70% นะครับ ตัวนี้จะใช้ระบบ Pro Logic 5.1 ไม่ได้นะครับ จะฟังเพลงได้ในระบบ stereo นะครับ จะใช้ระบบ 5.1 ไม่ได้นะครับ ย้ำนะครับ จะใช้ตัว 5.1 ไม่ได้นะครับ จะใช้ได้คู่หน้า stereo อย่างเดียวนะครับ ชมภาพนิ่งกันไปก่อนนะครับ จบจากภาพนิ่งนะครับ จะมีคลิป test เสียงครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจหากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่องเสียง Sony กันนะครับ Sony MHC V7770 นะครับ เป็นตัวรองท็อปของซีรีส์นี้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีมาแค่ชั้น amp นะครับ ชั้น amp กับ FM นะครับ ชั้น CD กับเทปจะไม่มีมานะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ 5.0 นะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อยู่ในโหมดฟังก์ชัน CD FM สัญญาณชัดเจนติด stereo นะครับ AUX ข้างหน้าและข้างหลังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ครับหน้าจอจะไม่แจ่มมากนะครับ หน้าจอจะอยู่ประมาณสัก 70% นะครับ ถ้าโดนแดดโดนอะไรก็จะมองเห็นลำบากหน่อยนะ แต่ถ้าอยู่ในห้องในอะไรพวกนี้นะ ก็หน้าจอก็มองเห็นชัดอยู่นะครับ panel สไลด์ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนสายพานให้เรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้นะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่ทุกปุ่มเลยครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มเลยนะครับ volume ดีไม่รวนนะครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ย้ำก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ระบบ Pro Logic 5.1 ไม่ได้นะครับ จะใช้ฟังเพลงอย่างเดียวเป็นระบบ stereo นะครับ ในระบบ DSP stereo นะ ไม่สามารถใช้ระบบ 5.1 ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ 5.1 เสียงไม่ออก Center Surround นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมา test กันเลยนะครับ power ตัวนี้ครับ รีเลย์ดังแล้วนะครับ อยู่ในโหมด FM นะ FM ชัดติด stereo นะครับ ไฟ stereo ติดนะ ก็สามารถล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ กดค้างประมาณ 2 วินะครับ เขาก็จะล็อกคลื่นที่ติด stereo ให้นะครับ นี่นะครับ ต่อเสาอากาศยาวๆครับ ออกนอกตัวบ้านนะครับ จะรับสัญญาณได้ชัดเจนมากนะครับ มาดู panel นะครับ panel สไลด์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับใช้งานได้นะครับ ในโหมด auto ก็ใช้ได้นะครับ เอามือไปอังตรงนี้นะครับ โหมด auto เขาก็จะ เวลานะเขาก็ปิดเอง อันนี้เป็น aux 2 นะครับ aux 2 อยู่นี้ ปุ่มกดนะครับ สามารถปรับ EQ ได้หมดนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องจอไม่แจ่มนะ เอาไปคุ้มค่าแน่นอนครับตัวนี้ เสียงเพราะด้วยนะครับ ระบบ DSP เสียงเพราะมากครับ นี่นะครับ ปุ่มใช้งานได้ทุกปุ่ม นี่นะครับ สมมติถ้าเราจะเอาล็อกนะ ก็กด Enter ได้เลยนะครับ ปรับ EQ นี่นะครับ ระบบ DSP นะครับ เสียงก้องกังวาน นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวมา test ฟังก์ชันบลูทูธกันเลยนะครับ ฟังก์ชันบลูทูธนะครับ กดคำว่าฟังก์ชันไปที่ CD นะครับ นี่นะครับ ไปที่ CD นะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราได้เลยนะครับ ไปที่หน้าบลูทูธครับ ชื่อเขาจะชื่อว่า ลงมาดูข้างล่างเลยนะครับ BT 5.0 Audio ครับ กดเชื่อมต่อครับ จับคู่ครับ เปิดเสียงโทรศัพท์ให้สุดเลยนะครับ เป็นการส่งสัญญาณนะครับ ถ้าเราเปิดเสียงโทรศัพท์ต่ำนะครับ สัญญาณเข้ามามันก็จะต่ำนะครับ เดี๋ยวมาลอง test ฟังเพลงดูนะครับ สังเกตนะครับ ถ้า volume เราเนี่ย ผมรี volume ที่โทรศัพท์นะ สังเกตไฟสเปกตรัมครับ สัญญาณจะต่ำมากนะครับ ต้องกด volume ให้สุดนะครับ นี่นะ พอสุดแล้วเราก็มาหรี่มาเร่งเอาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเพลงดูนะ เดี๋ยวผมจะ test ระบบ auto นะครับ
หอมอันใดจะชื่นใจเท่าแก้มนาง เมื่อได้ดอมหอมไม่จางหอมจริงแก้มนางแก้มนางเนื้อหอม ชุ่มชื่นใจ แม้ใครก็ต้องยินยอมว่ากลิ่นปรางช่างหอม หอมยิ่งกว่าสิ่งใดเอ่ย กลิ่นใดในกันร้อยพันไม่หอมยวนดีหอมเท่าแก้มนา
auto สามารถทำงานได้นะครับ
ไม่มีแล้วเพื่อนเอ๋
กด auto ออก
ย หอมนักหอมไม่รู้จักเบื่อเลยแม้ใครได้ดมแล้วต้องชมเชยหอมเอ่ยหอมยิ่งกว่าสิ่ง
ย้ำนะครับ ตัวนี้จะใช้ระบบ 5.1 ไม่ได้นะครับ จะใช้แค่ระบบ stereo คู่หน้าอย่างเดียวนะครับ
นานวันช่อพการ้อยพันหอมจึงไม่นา ก็พลันหายไป กลิ่นแก้มนางมีจางหอมกว่าสิ่งใด
เบสดีมากครับตัวนี้ เบสนุ่มลึกเลยนะ
ได้ดมแล้ว
เสียงกลางแหลมดีอยู่แล้วครับ รุ่นหน้าสไลด์นะ
ถึงหรือไทยไม่สางสาง ถ้าได้ดมดม
ตัวนี้ช่อง sub out ก็ใช้งานได้นะครับ
เค็ม
รูไมโครโฟนก็ใช้งานได้นะครับ test ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ปี
หูฟังรูหูฟังก็ใช้งานได้นะ
ยอมแล้วเรา น้องเอ๋ยขอให้พี่เชยเถิดนงเยาว์ชาตินี้จะขอเป็นทาสของเจ้า จะเฝ้าดมดมหอมแต่แก้มนาง
เดี๋ยวมาลองฟังเพลง ดูเพลงนะครับแนวสตริงบ้างนะครับ
เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยลอย
ฟังลูกทุ่งกันต่อนะครับ เบสนุ่มนะครับ เบสนุ่มลึกเลยนะ ทำเสียงเบสได้ดีมากครับตัวนี้ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ รองท็อปจาก VX700 AV นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น V7770 AV นะครับ เอาไปฟังเพลงไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้กำลังขับสูงนะครับ
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทย เดิม หน้าสวย ด้วยแดดแรง
volume นะ
แก้มแดง
หมุนตามมือเลยนะครับ
ไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมตอน
นี่นะ ตัวนี้นะเอาไปต่อตู้ดอก12นิ้วได้สบายนะครับกำลังขับถึงแน่นอน
ช่างขยันการเรือน
นะครับ ขอให้สเปค
แม้เพียนตา
ลำโพงนะ อยู่ที่ 6-8 โอห์มนะครับ
ที่ดีที่มี
ย้ำอีกทีนะ ตัวนี้จะใช้ได้แค่ระบบ stereo คู่หน้านะครับ center surround จะใช้งานไม่ได้นะ
หอมหวนชวนลมทุ่ง
เอาไปฟังเพลงเพราะ
มา
แน่นอนครับตัวนี้ ถ้าคนที่ชอบแนวเสียง W55 นะ ตัวนี้จะแจ่มกว่า W55 แน่นอนครับ โดยเฉพาะจะได้เสียงเบสที่ดีกว่า W55 แน่นอนนะครับ Sony MHC V7770 AV นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ